วันนี้นะครับเราว่ากันด้วยเรื่องของ skin ปืนเสือจักรกลโฮกปี๊บนะฮะ เป็น skin ที่ผมถืออยู่เนี่ยแหละนะครับมันกลับมาขายอีกครั้งหนึ่งแล้วในรอบ 8 เดือน รอบนี้กลับมาในตู้รวมปืนประจำเดือนนะครับก็เผื่อใครเข้าใจผิดนะปืนนี้อัปเกรดไม่ได้นะฮะมันเป็นปืนที่เน้นรูปทรงสวยๆเป็นเสือหุ่นยนต์เท่ๆมาพร้อมเอฟเฟกต์4แบบนะครับเรามาทวนกันว่ามีเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะฮะแบบแรกก็คือแอนิเมชันเปลี่ยนปืนครับเวลาสับปืนเนี่ยมันก็จะมีแสงเหลืองๆแบบนี้นะฮะ นี่อย่างเท่แล้วก็มีเสียงเอฟเฟกต์กำจัดครับ จะเป็นกรงเล็บตะปบเหยื่อและมีเสียงสลับอาวุธด้วย ฟังดีๆนะ มันจะเป็นเสียงเสือร้องโฮก โฮก โฮกแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีแถบชื่อสังหาร kill feed สีเหลืองๆนะครับก็ปืนนี้อย่างที่บอกนะมันเน้นเรื่องรูปทรงจริงๆส่วนความสามารถเอาจริงก็ไม่ได้แย่นะเป็นสายยิงแรงนะครับบวก damage 2ระยะ1ลบ reload นะใครชอบสายยิงแรงถูกใจปืนนี้แน่นอนและในตู้เนี่ยก็ยังมีพวก skin อื่นๆอีกเพียบเลยนะครับอันนี้ลองเข้ามาจิ้มดูแล้วกันเผื่อใครรอปืนไหนอยู่นะฮะนี่กอซ่าโครงกระดูกก็มีนะ
Okay.
ทีนี้ถ้าถามว่าปืนนี้มันยังน่าใช้อยู่ไหมในปีนี้นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าชอบปืนกลมือระยะกลางที่ยิงแรงๆปืนนี้ใช้ดีแน่นอนเพราะว่าบวก damage 2ระยะ1ลบ reload แต่ไม่มีลั่นนะครับถ้าเกิดชอบลั่นเนี่ยคงต้องไปเล่นเลเวล7แทนนะเพราะว่ามันบวกลั่น2 damage 1แต่ว่าอันนี้ราคาก็คนละโลกเลยนะครับอันนี้มันถูกกว่าสวยกว่าแรงกว่าด้วยต้องลองตัดสินใจดูแล้วแหละ ซึ่งวันนี้ผมคงไม่ได้สุ่มให้ดูนะฮะเพราะว่ามีแล้วนั่นเองแต่ผมจะบอกไว้เป็นข้อมูลนะว่าตอนที่มันมาครั้งแรกเนี่ยผมโดนไปทั้งหมด 2,325 เพชรคิดเป็นเงินจริงก็ประมาณ600 บาทนะครับก็ใครจะสุ่มลองคำนวณดูแล้วกันว่าเพชรพอไหมนะฮะแต่ถ้าเพชรไม่พอก็อย่าลืมแวะไปที่ Richman Shop ได้นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเปิดตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะครับอย่าลืมไปตามกัน วันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปลองปืนกับ combo สายฟื้นฟูนะก็จะมีโอลิเวียนะครับเพิ่มการ heal ให้เรามีเคฮะเพิ่ม EP มีฟอร์ดเด้งเลือดมีไนลิเพิ่มความถึกไอวอลคู่หูเป็นนาคน้อยนะครับเมื่อพันยาก็จะได้ EP เพิ่มด้วยเซตนี้ผมบอกเลยเลือดเด้งตลอดเกมเดี๋ยวไปชมกันเลยว่าปืนเสือโฮกปี๊บกลับมาในปีนี้ยังใช้งานได้ดีอยู่ไหมพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยจ้า
Oh man, I should have finished those French onions from last night.
และนี่ก็คือ skin ทอมสันเสือจักรกลโฮกปี๊บในปี 2025 นะฮะ เป็นการกลับมาเล่นในรอบปีเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าตอนที่มาครั้งแรกอะหลังจากผมรีวิวไป ผมก็ไม่ได้หยิบมาเล่นอีกเลยนะครับ อ้าว รถไฟมาพอดี ขโมยซีนเลยกำลังรีวิวปืน รถไฟ 8 ปีนะฮะ ช่วงนี้ก็ขึ้นฟรีทุกขบวน นี่เดี๋ยวผมให้ดูการสับปืนก่อนเลยอย่างแรกนะครับ เวลาเราได้ปืนมาแล้วเรากดเปลี่ยนเนี่ย มันจะเป็นเอฟเฟกต์เสือแบบนี้ เอ้า เดี๋ยวกำลังสับปืน โดนดูดขึ้นรถไฟ <laughs> อ่ะ ดูดก่อนก็ได้ ดูดขึ้นรถก่อน เดี๋ยวไว้ค่อยดูปืน เรามาเอา buff กันก่อน เป็น buff หน้ากาก heal เราโดนดูดมาคนเดียวก็เจอศัตรูคนเดียวใช่ไหม bot ป่ะวันนี้ อ่ะ ชัวร์ถ้ายืนเด๋อๆแบบเนี้ย bot แน่นอน นี่ผมสับปืนให้ดู มันก็จะเป็นเอฟเฟกต์เหลืองๆแบบที่เห็นนี่แหละนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เวลาสับก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็มีเสียง และเวลา kill ได้ก็จะมีกรงเล็บบนจอ ก็มีแค่นี้แหละ
Okay.
มา เรามาดู damage กันดีกว่า วันนี้เราจะยิงได้แรงสุดเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมใส่เป็น combo เด้งเลือดนะ เพราะฉะนั้นความแรงจาก combo เนี่ยจะไม่มีนะฮะคลิปนี้ เราจะมีความแรงจากปืนเน้นๆเลย อ่ะ เรามาดูกัน ว่านัดเท่าไหร่ นัดละ100ได้ไหม GM จัดให้หน่อยปืนลูดนัดละ100อยากเล่นแรงๆกับเขาบ้างอะกินเค้กก่อนละกัน นึกอะไรไม่ออกกินเค้กไว้ก่อน หาหมวกฟืน EP
ว้าว
ว้าว เฮ้ย นี่ไง ทอมสันคู่ มาแล้วน้อง เมื่อกี้เจอคนวิ่งผ่านหน้า มานี่ดิ ดอก20กว่า เฮ้ย ตกใจเลยเหลือง เสื้อสีเดียวกันอีก เมื่อกี้พอเรายิงเสื้อเหลืองได้เห็นปะมันจะมีเอฟเฟกต์แบบ finish นะ kill ตัวสุดท้ายของตี้ มันก็จะแบบบึ้ม เป็นเสียงฉลองให้เรานิดนึงนะฮะ เนี่ย แล้วเวลาผมสับปืนนะ มันก็จะมีเอฟเฟกต์เสือแบบนี้นะครับ เนี่ย สับไปเรื่อยๆ เป็นไง แค่นี้แหละ <laughs> ก็แค่นี้แหละจริงๆนะสำหรับเสือโฮกปี๊บ ใครอยากถือแล้วรู้สึกแตกต่างก็คงต้อง skin นี้แหละ
Okay.
สับทุกครั้งได้เสียงเสือทุกครั้ง วิญญาณเสือโฮกปี๊บ วันนี้จะออกพังงาด เฮ้ย เอา ยิงกันเอง ยิงกันเองทำไมอุ้ย ลวงคู่ฟุกจัด เบาไอ้น้องเอาลูกซองมาต่อทำไม ไม่เลิกใช่ไหม ไปเลยไปโดดใหม่พร้อมเพื่อนเลย อย่างชอบเลย M590 นะวิ่งป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะ คือ skin เนี้ยผมสรุปให้ได้เลยนะว่ามันยังใช้ดีอยู่ไหมในปี 2025 นะฮะเอาจริงก็ยังใช้ดีอยู่แหละถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเล่นปืนลูดสายแรงๆเน้น damage ใช้ดีแน่นอนนะฮะเพราะว่ามัน damage 2เน้นๆน่ะแล้วก็ได้เรื่องของความสวยเรื่องของเอฟเฟกต์ด้วยนะครับแต่ถ้าชอบลั่นๆก็คงต้องเปลี่ยน skin นะฮะอันนี้ไม่เหมาะแน่นอน สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ความชอบนะครับของแต่ละคนแล้วก็เงินในเป๋าด้วย เอา ใครเข้ามานอนยิ้มอยู่ริมต้นหญ้า ใครยิงล้มไม่รู้ที่รู้ๆผมลาดคือ skin สวยๆเนี่ยมันมักจะมาพร้อมกับค่าใช้จ่ายที่เราต้องเสียไปนะครับสุดท้ายแล้วก็ตามงบจริงๆอ่ะ ตามงบนะฮะถ้างบเยอะก็สุ่มมันทั้ง skin ลั่นทั้ง skin แรงเลย เอาหนักๆเลย เฮ้ยเดี๋ยวกินเค้กก่อน เราต้องซัดอีกก้อนนี่หว่าหาหมวก ว้าว กินทุกครั้งเราต้องร้องว้าวร้องในความอร่อยเหรอเปล่าร้องในความเค็ม เค้กฉันจะเค็มไปไหนครับเนี่ย เค้ก8 ปียังมีเกลือ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงใครเสียงใกล้มาก ฮันแน่ น้องแอบมากินเค้กอย่ากินเลยน้องเดี๋ยวเป็นโรคไตเดี๋ยวพี่รับจบเอง <laughs> เฮ้ยแล้วเสียงใคร เหลือง ชุบเพื่อนบ้อนี่ จริงๆเราดักแถวนี้ก็ได้หลายคิวเหมือนกันนะเนี่ย ดักได้ทั้งตู้เจ๊ดักได้ทั้งกินเค้ก ก็ดีเหมือนกัน และเสียงใครยิงข้างนอก คนปะเนี่ย คนหรือบอท เดินอย่างอ้องเลย เดินชิวเกิน แล้วหมวก EP ผมจะได้ตอนไหนครับเนี่ย กินเค้กจนอิ่มแล้วหมวกยังไม่มาเลย
Wow!
ว้าว หมวกไม่มาเนี่ยแหละว้าว ได้แต่อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยตรงนี้คนไม่หมดสักทียิงกันยับยับ ข้างนอกเนี่ยอย่างเยอะ หัวลั่นไป เวลายิงล้มก็จะดังตึ้ง ทำให้เราสะดุ้งเหมือนกันนะเนี่ย ตึง ตกใจไอเสียงตึ้งเนี่ยแหละ มามอบน้อง ออกมา แม่แก๊งนี้คนรักเพื่อน คนจริงไม่ทิ้งเพื่อน ผมว่าเดี๋ยวเขาก็น่าจะมาชุบเพื่อนอีก แปะระเบิดรอไว้ก่อน วิ เล่นโฮมเมอร์เหรอ แก๊งนี้เขาเหนียว นี่มันตัวตึงฮีโรอีก ไม่ยอมไปไหนซักที ซัดเค้กก่อนละกัน เฮ้ย อ้อหมอ ใจคอจะชุบให้ได้เลยเว้ย เฮ้ย เอ้าโดน ขาขาด <laughs> โดนระเบิดขาขาดดิไอ้น้อง พี่วางดักไว้ อุ้ยตรงนี้ศพเกลื่อนเลย อุ้ยแรงเว้ย มาดิ พี่เด้งเลือดได้ ยาไม่ต้องพัน เลือดเด้งตลอดนี่ดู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  ดูเลือดดูเลือดเต็มหลอดเต็มหลอด มาดิ วงบีบนะ เจ็บนะ เจ็บนะจ๊ะ ความแรงนี่แบบ21 22ก็พอได้นะไม่ได้ถึงกับแรงเวอร์ เฮ้ย ดักขอบวงหรอ เพื่อนกันปะเนี่ย เพื่อนกันมันดี ไปไหนละ ฮันแน่บีบแต่เรียกด้วย กำลังไปน้องเดี๋ยวพี่ไปหา บีบแต่เรียกช่า มาเป็นแก๊งเลยเว้ย เขาขับไล่ชนหรือขับเรียกเพื่อนน่ะ เรียกเพื่อนขึ้นบิ๊กฟุตเหรอ ปล่อยเขาเข้าไปก่อนแก๊งใหญ่ผมไม่อยากวัด ไม่ได้กลัวนะแค่เกรงใจ เดี๋ยวค่อยไปยิงในวงน้อง ข้างนอกไม่อยากจะเปิด แม่มันวิ่งกันสนุกสนานเลยเว้ย วิ่งแบบ พื้นที่นี้เป็นของข้า ข้าครองทุกดินแดน มีขับรถบีบแตรด้วยมันจะชิลเกินไปละ น้องๆก็ชิลเกิน ชิลขนาดนี้ไม่มีอีกแล้ว ใจคอจะยึดพื้นที่เลยใช่ พี่กำลังไปน้อง ในวงเนี่ย พี่ขอแบ่งหน่อยเหอะ ขอเล่นมุมนึง สงบศึกกันป่ะ เอาแบบยึดขอบวงอ่ะ ไม่ต้องยิงกันอะไรอย่างงี้ ยุคใหม่เขาไม่ใช้กระสุน เขาใช้สันติภาพ ซัดที่ไหนล่ะ เกมนี้มันต้องซัด มันจะมาคุยได้ไง ใช่ไหมน้อง ข้างหลัง อัดตัวโชว์ไปที ดอก21 เน้นๆไป25กลางๆนี่25 29วิเกือบ30แล้วใครล้มอย่างนี้เฮ้ย เอ้ย ไปด้วยเลยแล้วกันพี่ไป พี่ไปไหนผมก็ไปด้วยเห็นขับนานแล้วไอ้คันเนี้ย ไปพี่อยากไปไหนพี่เลือกเลยเอาอย่าชนเสาดิ ชนทำไมอ่ะอุ้ย อ่ะลงมา ได้ พี่ลงมาผมขึ้นผมไม่ลงหรอก <laughs> เฮ้ยอย่ายิงรถดิ โอ้ไอ้ชาย ลาก่อย พี่จะยิงรถทำไม ไม่รู้เรื่อง นั่งสองคนก็ดีอยู่แล้ว ยิงรถพังเลยอดแซดเลย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
แม่ความแรงก็ หวังผลได้อยู่นะบางนัดเนี่ยขึ้นไปถึงดอกละ29เลยนะครับสำหรับปืน SMG ก็ถือว่าแรง และอีกอย่างทอมสันเนี่ยมันนิ่งด้วยในระยะกลางๆ
Okay.
แต่เหมาะยิงหัวมากกว่านะยิงตัวผมว่ามันเบาไปนิดนึง เฮ้ย แล้วบิ๊กฟุตมาไงคัน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ทีละคนดิ ใจเย็น พี่ขอลดก่อนนะไอ้น้องมาลุมแบบนี้พี่ไม่ไหวอุ๊ยข้างล่างก็มี นี่แน่ อุ้ย โดนลูกซองทีหายหวบแต่เลือดเราเด้งอย่างไว คอมโบนี้เอาจัดนะฮะเลือดเด้งตลอดเวลาไม่ต้องใช้ยา ทีนี้ก็เหลือไอตัวข้างบน มา มาเลยไอ้น้องชาย รู้จักหรือเปล่าจักรกลโฮกปี๊บ แรงจัดแต่ไม่ประหยัดจริงเพราะว่าเสียเงินเติมนะสกินนี้